แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันยังไงผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมไว้หน่อยละกันนะฮะสำหรับใครที่กำลังหาช่องทางการเติมเกม Genshin Impact แนะนำร้านเติมเกม PowerPay เลย เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ บี พี พรแห่งดวงจันทร์ เล่นผ่าน PlayStation คอมพิวเตอร์มือถือก็สามารถเติมผ่าน PowerPay ได้หมด ก็ลิงก์ของ PowerPay อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Auto Channel เหมือนเดิมเลย ยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร สี่ ดาวสุดเก่งสุดขี้โกงตัวหนึ่งในเกมเลย นั่นก็คือตัวของเบนเน็ตนั่นเอง เบนเน็ตเนี่ยเป็นตัวละคร สี่ ดาวที่ได้รับความนิยมสูงมาก แล้วอืมคือเก่งแบบโคตรเก่งอะในเรื่องของการเอามาเติม buff damage ให้กับทีม แล้วก็เอามา heal ได้นะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลง Abyss การทำเวลาใน Abyss หรือจะเป็นการ showcase เนี่ยเรามักจะเห็นเบนเน็ตอยู่บ่อยๆแล้วมักจะเห็นเบนเน็ตอยู่ในหลายๆทีม เก่งขนาดนี้ทำไมถึงโดน nerf อะมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ได้เล่น Abyss ชั้นสิบสองในรอบใหม่ล่าสุดนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าการเล่นเบนเน็ตนั้นมันทำให้คุณนั้นโดน damage ที่มันแรงขึ้นนะครับ การที่เบนเน็ตถูก nerf เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ nerf ให้ตัวละครมันเล่นไม่ได้เลย หรือเป็นการ nerf แบบปรับค่าตัวละครมันไม่ใช่แบบนั้น แต่เรียกได้ว่ามีมอนใหม่ๆเข้ามาที่มันแก้ทางเบนเน็ตเยอะมากขึ้นหรือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนน่ะที่เราเคยยืนบนพื้นเบนเน็ตอ่ะมันจะได้รับการ heal มาได้รับการ buff ใช่ไหมครับไอ้พื้นพื้นไฟเบนเน็ตเนี่ยมันเคยเป็น safe zone มาก่อนเว้ยมันทำให้เราสบายใจ แต่ทุกวันเนี้ยมันไม่ได้สบายใจแบบแต่ก่อนแล้ว มันคือยังไงมันขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมจะให้ดูตัวละครในทีมก่อนนะครับ มาดูที่ตัวคาซึฮะละกัน คาซึฮะเนี่ยเลือด สองหมื่นหนึ่งพัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการ test กันครับ ผมจะให้คาซึฮะยืนบนพื้นเบนเน็ตครับ ก็คือตอนนี้คาซึฮะเนี่ยติดสถานะ buff จากเบนเน็ตแล้วเนาะ จะมีสถานะไฟที่ติดอยู่บนตัวคาซึฮะนะครับ แล้วทีนี้เราจะลองโดน damage กันดูครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทีเดียวตายครับ one shot โคตรแรงแบบแรงมาก คือผมอะลอง test แล้วก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ยืนบนพื้นเบนเน็ตอะจะไม่ได้โดนทีเดียวตาย ไม่ได้โดน one shot แบบนี้ แต่พอยืนบนพื้นเบนเน็ตอะเราจะโดนผสมธาตุก็คือเรามีสถานะไฟติดตัวใช่ไหม กลายเป็นว่าผมโดนไอตัวบักเข้ไอจระเข้น้ำนะครับ มันฟาดมาปุ๊บโดนติดระเหย โดนไอตัวเสือไม้นะฮะฟาดมาก็ติดไฟอีกติดเผาไหม้อีกอย่างเงี้ย เลยทำให้เราโดน damage โคตรแรงเลย จาก safe zone พื้นเบนเน็ตทุกวันนี้ก็คือ <laughs> ต้องเล่นแบบระมัดระวังอะ่ะ มันไม่ใช่การ nerf เบนเน็ตให้เล่นไม่ได้ แต่ว่าคุณยืนบนพื้นเนี่ย คุณต้องระวังตัวให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วแค่ไอ้จระเข้น้ำหรือไอ้ตัวเสือไม้เนี่ยมันยังไม่พอนะ มันยังมีไอ้ตัวกีกี้ใหม่เข้ามาครับ ซึ่งมันเป็นกีกี้เคียวน้ำอ่ะ โอ้โห ไอ้ตัวเนี้ย แรงแบบแรงมาก ถ้าเกิดใครได้ลองโดนแล้วอ่ะ หรือใครอยากจะไปลอง test ไปลอง test ดูก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลการ test กับไอ้มอนตัวนี้กัน ผมจะให้อายาโตะโดน damage ก่อนนะ อ่า อันนี้คือโดนฟันสามตัวเนาะ แต่ไม่ตาย เลือดแดง เลือดเหลืออยู่ สี่พันสามร้อย นี่คืออายาโตะที่เลือด สองหมื่นห้าพัน ผมให้อายาโตะยืนบนพื้นเบนเน็ตครับ แล้วคุณดู damage ที่มอนมันทำใส่เราไว้โบ๊ะ โอ้โห ทีเดียว <laughs> ไอ้นี่คือผมตายตั้งแต่ไอ้ตัวแรกแล้วนะ ยังไม่ทันที่ตัวที่สองได้ฟันผมเลยเนี่ย คือ โอ้โห อันนี้มันก็เลือด เลือดเกินครึ่งอ่ะ แต่ก็โดนทีเดียวตายอ่ะ มันแรงแบบมันแรงบ้าบอคอแตกมากเลยอะครับ อ่ะ แล้วทีเนี้ยเราจะลอง test ถ้าสมมติว่าเราลองเล่นแบบถอดสมอง เล่นแบบเราไม่ได้คิดอะไรเยอะแบบตีตีไป combo แบบง่ายๆ อ่ะเอาไอยาโตะตีเล่นแบบไม่ต้องระวังอะไรแล้วดูครับ จึบ โอ้โห หายเลยอะ แรงแบบแรงมาก แล้วมันไม่ใช่แค่มอนใหม่ไง มอนเก่าๆก็เหมือนกัน อ่ะเนี่ย อย่างมากุเนี่ย ถ้าเราโดนทุบน้ำแข็งลงมา โดยที่เราไม่ได้ยืนบนพื้นเบนเน็ตเนี่ย อายาโตะคือไม่ตาย เลือดแดง แต่ทีนี้ผมจะให้อายาโตะยืนบนพื้นเบนเน็ตครับ โบ๊ะ อื้อหือ แตก <laughs> โคตรแรง แรงมาก สรุปโดยภาพรวม นี่ไม่ใช่การ nerf โดยตรง ไม่ใช่การที่แบบปรับค่าเบนเน็ตไม่ใช่แบบนั้น โอเคไหม แต่นี่มันคือการ nerf ทางอ้อม เอามอนใหม่ๆมาแก้ทาง ไม่ได้ทำให้เราเล่นไม่ได้ หรือไม่ได้ทำให้ตัวละครตัวนี้มันได้รับความนิยมน้อยลงแล้วมันตก meta เบนเน็ตไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือการที่คุณนั้นต้องระมัดระวังในการโดน combo จากมอน ในการที่จะโดน one shot แล้วไอ้ damage อะมันแรงแบบมันแรงจริง <laughs> ใน Abyss รอบเนี้ยนะครับ ก็มีหลายๆคนบอกผมมาเหมือนกันว่า เออ เนี่ยแบบพลาดตายหลายรอบมากเลย อ่า ซึ่งอันนี้แหละมันคือการ nerf เบนเน็ตแบบทางอ้อม มันไม่ได้แปลว่าเบนเน็ตจะถูก nerf แบบนี้ไปตลอดนะ มันจะเป็นแค่แบบในแต่ละ patch ที่มันเอามอนแบบนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นในการเล่นเบนเน็ตก็ให้เรามีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ดูว่าจังหวะไหนที่มอนมันกำลังจะทำ damage ใส่เรา ถ้าเกิดเรายืนอยู่บนพื้นเบนเน็ตแล้วเผลอพลาดโดน damage เนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถตายได้ในทีเดียวหรือโดน one shot ตายได้เลยนะครับ และนี่คือการอัปเดตนะครับ ข้อมูลล่าสุดของเบนเน็ต คลิปนี้ไม่ได้บอกให้คุณเลิกเล่นเบนเน็ต แต่ให้คุณนั้นมีความระมัดระวังในการเล่นตัวละครที่มีเบนเน็ตอยู่ในทีมมากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
安らかに。みんながそばにいて。雲が借りなく時。
話が通じないなら。
よっ。ほっほうち。
はっ、そこだ。みんなは俺が守る。もみちがちらけよ。ふっはっせしはっせ。